สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะแนะนำการใช้งาน EQ Crossover และก็ FIR นะครับ ก่อนอื่นคลิกที่ปุ่ม Edit นะครับ ก็จะเห็น EQ ของ Channel Input 1 2 นะครับ ซึ่งค่าเบื้องต้นนะครับ EQ ของเราได้ทำให้เป็นกราฟิก EQ ขนาด 31 band นะครับ ก่อนที่จะใช้งาน EQ นะครับ ให้เราทำการกดปุ่ม On นะครับ เพื่อทำการ On EQ นะครับ จากนั้นก็ทำการ Boost Cut นะครับ ค่าความถี่ที่เราต้องการปรับแต่งนะครับ หากเราต้องการแสดงค่าเฟสนะครับ ค่าเฟสของ EQ ที่เราปรับแต่งไปนั้นเป็นแบบไหน หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เราทำการคลิกขวานะครับ ที่คำว่า EQ นะครับ แล้วก็ Show Phase Response นะครับ ก็จะเห็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ แสดงค่าเฟสนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการแสดงค่าเฟสก็คลิกที่ Hide Phase Response นะครับ เราสามารถทำการ Copy นะครับ ค่าของ EQ ที่เราจูนไว้นะครับ ไปใส่ Channel อื่นได้ด้วยโดยการคลิกขวาแล้วก็ Copy สมมติผมไปวางที่ Channel 3 นะครับ ผมก็ทำการคลิกขวาแล้วก็วางนะครับ ก็จะได้ค่า EQ เหมือน Channel 1 2 ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ หากต้องการ Reset นะครับ ค่า EQ ไปเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Reset นะครับ แล้วก็คลิก Yes อีกอย่างหนึ่งนะครับ EQ ของเรานะครับได้ให้ความสำคัญอย่างมากนะครับกับเรื่องของช่วงความถี่หรือว่า Octave นะครับในการปรับจูนนะครับ ซึ่งเราได้มีการคำนวณช่วงความถี่ตาม Octave ของเสียงอย่างถูกต้องแม่นยำนะฮะเพื่อให้ผู้ใช้งานปรับจูนเสียงได้ง่ายขึ้นนะครับ ทางด้าน Input นะครับจะเป็น EQ 1/3 Octave นะครับก็คือ 31 band ต้องอธิบายแบบนี้นะครับความถี่เสียงที่มนุษย์ทั่วไปได้ยินนั้นก็คือ 20 Hz ถึง 20 kHz ซึ่งก็สามารถแบ่งออกเป็น 10 ช่วงความถี่ก็คือ 10 Octave นั่นเองนะครับทีนี้1/3 Octave ก็คือ 1 ช่วง Octave นะครับถูกซอยย่อยออกเป็น 3 ช่วงความถี่ก็คือ 30 ช่วงความถี่ย่อยนะครับก็คือ 30 Octave เพื่อให้ครอบคลุมถึง 20K ก็เลยมีการเติมเข้าไปอีก 1 ช่วงความถี่ก็เลยเป็น 31 band EQ นะครับก็เริ่มตั้งแต่ 19.7 Hz จนถึง 20.2 kHz นะครับรวมทั้งค่า Q ด้วยนะครับเราก็ได้มีการคำนวณอย่างถูกต้องแม่นยำนะครับสำหรับกราฟิก EQ นะฮะทางด้าน Output นะครับจะเป็น EQ 2/3 Octave นะครับ2/3 Octave ก็คือ 15 band นั่นเองนะครับก็ช่วงความถี่เราก็ได้คำนวณออกมาอย่างถูกต้องแม่นยำนะครับรวมทั้งค่า Q ด้วยนะครับก็วิธีการใช้งานก็เหมือนทางด้าน Input ทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งโหมดที่เป็น Parametric EQ นะครับเราเองนะครับก็ได้มีการคำนวณช่วงความถี่แบ่งออกเป็น1/30 Octave นะครับก็คือ 301 ช่วงความถี่นะครับเพราะการจูน EQ นะครับต้องคำนึงถึงช่วงความถี่ที่สูงหรือต่ำกว่า เพื่อการปรับจูนเสียงได้ง่ายขึ้น คือไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากมายเสียงก็ดีขึ้นแล้วนะครับ เพราะเหตุนี้เองนะครับเราจึงไม่ให้ลูกค้าใส่ค่าความถี่ตามชอบหรือใส่ทีละ1 เฮิรตซ์นั่นเองครับทีนี้มาดูว่ามันจะทำงานในโหมด Parametric EQ ยังไงนะครับกราฟิก EQ ก็คือแค่ boost และ cut นะครับ Parametric EQ จะสามารถ sweep ความถี่ได้และปรับค่า Q ได้หากเราต้องการปรับค่า Q นะครับให้ใช้เมาส์นะครับมาชี้ที่ด้านบนคือค่า Q นะฮะ แล้วก็ scroll เมาส์ นะครับ ขึ้นลงนะครับก็จะเป็นการปรับค่า Q หากเราต้องการเปลี่ยนความถี่แล้วก็เอาเมาส์มาชี้ที่ตัวเลขค่าความถี่ด้านล่างนะครับ ความถี่ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ หรือไม่ก็เอาเมาส์ไปคลิกแล้วก็ลาก ทั้งค่า gain ทั้งค่า Q ทั้งค่า gain แล้วก็ค่าความถี่ก็จะตามที่เราปรับจูนไปนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นโหมดของ Parametric EQ นะครับได้ทุก band เลยนะครับ ปรับแต่งได้อิสระนะครับ เราสามารถเปลี่ยน type ของ EQ ได้ด้วยนะครับ ค่าเริ่มต้นก็คือเป็น Peaking EQ นะครับหรือว่าเป็น Bell นะครับ ทีนี้แต่ละ band นะครับยังสามารถเลือก type ของ EQ ได้อิสระเลยนะครับโดยการคลิกขวาที่ค่า Q นะครับ band ที่เราต้องการปรับนะครับ คลิกขวาปุ๊บ ก็จะมี list ให้เราเลือกนะครับว่าจะเลือก type ไหนนะครับ สมมุติผมเลือกเป็น low shelf นะครับ ก็ทำการปรับค่า gain แล้วก็ค่า Q ได้นะครับหรือว่า เลือกความถี่ได้ นะ แบบนี้นะครับ สมมุติ band นี้ ให้เป็น low pass นะครับหรือว่าปรับความถี่ ได้นี่ก็คือ Parametric EQ 31 band นะครับทางด้าน Output ก็ทำเช่นเดียวกันกับ Input นะครับใช้งานเหมือนกันเรามาดูในส่วนของ Crossover นะครับหรือว่า High Pass Filter แล้วก็ Low Pass Filter นะครับตัดความถี่ต่ำ ตัดความถี่สูงนะครับ ใช้งาน High Pass Filter นะครับแล้วก็ทำการกด on นะครับ ถ้าเป็น Low Pass Filter ก็กด on ที่ Low Pass Filter นะ จากนั้นเลือกความชันนะครับ เลือกความชันแล้วก็ Type ที่จะฟิลเตอร์นะครับสมมติผมเลือกเป็น Butterworth 12 dB นะฮะ แบบนี้นะฮะ ถ้าจะปรับความถี่ก็ใช้เมาส์ ขึ้นลงแบบนี้นะครับใช้เมาส์ scroll ขึ้นลง หรือไม่ก็ เลื่อนที่ knob ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการตัดความถี่นะครับ Low pass filter ก็เช่นกันนะครับ
ก็เลือก type แล้วก็เลือก
ก็เลือก type ตามต้องการนะครับ สมมติผมเลือกเป็น Butterworth 18 อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตัด Xover นะครับ หรือว่า High Pass Filter Low Pass Filter นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ FIR กันบ้างนะครับ FIR ก็จะมีปุ่มทางด้านขวานะครับ สีม่วงนะฮะ กดที่ FIR ตรงนี้นะครับ ก็จะโชว์กราฟ FIR ขึ้นมา เราสามารถใช้โปรแกรม Rephase หรือว่าโปรแกรม FIR Designer หรือว่าอื่นๆนะครับ ที่สามารถ generate ค่า coefficient ของ FIR ได้นะครับ ตัวอย่างผมจะใช้โปรแกรม Rephase นะครับ เพื่อทำการ generate ค่า coefficient ของ FIR ออกมานะครับ สมมติผมตัดความถี่แบบนี้นะครับ ก็ใส่ค่าพารามิเตอร์นะครับ เลือกจำนวน tap นะครับ FIR ของเราเป็น FIR ขนาด 1024 tap นะครับ ก็ใส่ 1024 tap เข้าไป แล้วก็มาเลือก rate นะครับ sampling rate เป็น 48 kHz นะครับ จากนั้นเลือก format นะครับ format เลือกได้ 2 แบบนะครับ ก็จะเป็น 32/64 บิต เป็นแบบ text หรือว่าเป็นแบบ CSV ก็ได้ครับ ถ้าเลือก CSV คลิก generate นะครับ เมื่อ generate เสร็จนะครับ ก็ทำการโหลดค่า FIR นะครับ มาใส่ใน Channel นะครับ คลิกที่ปุ่ม load FIR file นะครับ แล้วเลือกไฟล์ที่เรา generate ออกมานะครับ นะฮะ ก็จะได้เหมือนที่โปรแกรม Rephase generate ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ send to DSP นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ถ้าจะใช้งานก็กดปุ่ม on นะครับ on off ได้ อันนี้ก็คือการใช้งาน FIR นะครับ